พระพุทธเทวราชปฏิมากรเป็นพระพุทธรูปประธานในพระอุโบสถวัดเทวราชกุญชรวรวิหารเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร พุทธศิลป์พระพุทธเทวราชปฏิมากรเป็นพระพุทธรูปหล่อโลหะลงรักปิดทองปางมารวิชัยประทับขัดสมาธิลาภหน้าตักกว้าง 4.35 เมตรสูงตั้งแต่ทับเกษตรถึงยอดเปลวรัศมี 5.65 เมตรโดยมีลักษณะพระพักตร์เป็นศิลปะลพบุรีตอนปลายหรือศิลปะอยุธยาตอนต้นอายุราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ประวัติ พระพุทธรูปองค์นี้ไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวไว้ว่าพระประธานองค์นี้มีลักษณะพระพักตร์เป็นศิลปะลพบุรีส่วนองค์พระพุทธรูปเป็นแบบรัตนโกสินทร์ทรงสันนิษฐานว่าเดิมน่าจะเป็นพระประธานในพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุเมืองลพบุรีภายหลังกรมพระพิทักษ์เทเวศได้อัญเชิญเฉพาะพระเศียรพระพุทธรูปมาจากเมืองลพบุรีส่วนองค์พระหล่อขึ้นใหม่และได้ประดิษฐานเป็นประธานในพระอุโบสถที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3มีรูปทรงอย่างเดียวกับพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามมาแต่เดิมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานนามพระประธานในพระอุโบสถวัดเทวราชกุญชรวรวิหารเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2546 ว่าพระพุทธเทวราชปฏิมากรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ขณะดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธียกฉัตรถวายพระพุทธเทวราชปฏิมากร ต่อมาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2552 พระเทพคุณาภรณ์พร้อมด้วยคณะกรรมการบูรณปฏิสังขรณ์วัดเทวราชกุญชรได้ดำเนินการจัดสร้างสายสังวาลลักษณะเป็นดอกพิกุลวางซ้อนกัน 5 ชั้นประดับพลอยสังเคราะห์ถวายพระพุทธเทวราชปฏิมากรเป็นพุทธบูชา1เส้นออกแบบโดยสำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากร